สวัสดีครับผมช่างหลุยนะครับ จากเพจช่างซ่อม วันนี้เราจะมาทำตัวจ่ายไฟสำหรับ โต๊ะทำงานสำหรับช่างไฟฟ้าและก็ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ตรวจซ่อม อุปกรณ์ไฟฟ้าพัดลม ต่างๆนะครับ เรามาดูว่า แผงตัวนี้จะประกอบด้วยอะไรมั่งนะครับ ประกอบไปด้วยส่วนที่1ก็คือส่วนที่เราใช้ตรวจซ่อมพัดลมนะครับ ก็จะมีสวิตช์ตัวนี้เป็น สวิตช์ที่ควบคุมจ่ายไฟให้กับสวิตช์พัดลมนะครับอันนี้ก็เป็นแท็บลำโพงนะครับ4ขั้ว เพื่อไว้ต่อกับ สายของมอเตอร์พัดลมนะครับ หลังจากที่เราตรวจซ่อม พัดลมเสร็จแล้วนะครับ ส่วนของตัวนี้ก็ เป็น power plug นะครับต่ออนุกรมกับสวิตช์ตัวนี้แล้วก็ หลอดไฟ100 วัตต์อันนี้นะครับ อันนี้เราจะใช้ตรวจซ่อมอุปกรณ์ ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ถ้าเกิดการช็อตขึ้นมานะครับหลอดไฟ100 วัตต์นี่ก็จะสว่างนะครับ อันนี้เป็นวัตต์มิเตอร์นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็ต่อ อนุกรมกับ power plug ตัวนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้ก็ต่อ อนุกรมกับ power plug ตัวนี้นะครับ อันนี้เบรกเกอร์ 10 แอมป์นะครับ อันนี้หลังจากที่เรา test อุปกรณ์หรือตรวจซ่อมอุปกรณ์เสร็จแล้วว่าไม่มีการช็อตนะครับเราก็ย้ายจาก power plug ตัวนี้มาเสียบที่ตรงนี้นะครับ power plug ตัวนี้เราก็เผื่อไว้สำหรับที่เราจะไว้ต่อ พวกหัวแรงนะครับ หัวแรงนะครับ เข้ากับ power plug นี้นะครับ เราใช้งานนะครับแล้วก็กดสวิตช์ on หรือ off ให้หัวแรงมันทำงาน นะครับ เดี๋ยวเรา ต่อ อุปกรณ์เสร็จเจาะเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ เรามาดูแท่นจ่ายไฟสำหรับ โต๊ะทำงานซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็พัดลม อันนี้จะมี ชุด จ่ายไฟอยู่3ชุดนะครับ ชุดแรกเอาไว้เวลาซ่อมตอนแรกนะครับ มันจะต่อกับตัว หลอดไฟนี้ใช้ ลิมิตกระแส ถ้าวงจรที่เราตรวจซ่อม ช็อตนะครับ ไฟมันก็จะติด สมมติว่าวงจรที่เราตรวจซ่อมนะครับช็อตนะครับอันนี้เราจำสายนะครับ หลอดไฟก็จะติดนะครับ ก็แสดงว่าวงจรของเราช็อต ก็ต้องทำการเช็ควงจร ใหม่นะครับ พอหลังจากที่เราตรวจซ่อมเสร็จนะครับ เราก็ย้ายปลั๊กนี้มา เสียบที่ตรงนี้นะครับ เป็นปลั๊กสำหรับการใช้งานจริง นะครับ อันนี้เป็นปลั๊กเผื่อสำหรับ เวลาเราซ่อมนะครับเราก็จะมีหัวแรง เราก็จะเสียบหัวแรงเข้าที่ช่องนี้นะครับช่องนี้ก็จะต่ออนุกรมกับสวิตช์ตัวนี้นะครับ ทำให้สะดวกเวลาเราทำงานนะครับ ในส่วนของ ด้านนี้จะไว้ทดสอบ พัดลมหลังจากที่เรา ซ่อมมอเตอร์พัดลมเสร็จนะครับ อันนี้ดูตัวอย่างนะครับ นี่เราจำสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ในแท่นนี้เราจะมีค่า C 1.5 นะครับต่ออยู่ในแท่นนี้นะครับ อันนี้เราเปิดนะครับเอาไฟจ่ายเข้าทดสอบพัดลม นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเปิดนะครับสวิตช์1นะครับ เราจะเห็น พัดลมหมุนนะครับ เราก็ไปดูค่ากระแส ของเบอร์1 0.17 แอมป์นะครับ กำลังวัตต์ก็38 วัตต์นะครับ เดี๋ยวกด เบอร์2นะครับ กระแสก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ วัตต์ก็เป็น42 วัตต์ นะครับ กดที่เบอร์3นะครับ จากพัดลมก็จะเร็วขึ้นนะครับ ค่าการกินของกระแสก็จะเยอะขึ้นนะครับเป็น 0.22 แอมป์นะครับ วัตต์ก็ 54.27 วัตต์นะครับ อันนี้เราหยุดนะครับ เราเห็น ตัวมอเตอร์หยุดแล้วนะครับ ถ้าเรากดเบอร์1มอเตอร์จะหมุนนะครับ กดหยุดนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเรามาดูนะครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจช่างซ่อมนะครับ โค้ชหลุยนะครับ หรือช่างหลุยนะครับ ขอบคุณมากครับ